สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ตามคำขอของอีปัญญาอ่อนนะครับ แล้วก็จะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ หนึ่งตาพอนะครับ ดูแบตกูนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จเล่นอยู่นะครับ กดยางรวดเร็วจะได้ไม่มีอะไรติดขัด ทุเรศว่านานเกิน อ้าว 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 ถ้ามันนานอีกกูตบหน้าทีเนี่ย บอกแล้วไงว่าจะตบหน้า บอกแล้วไง ไม่เชื่อใช่ไหมเฮีย ถ้าเกินสิบห้าวิกูกระทืบแตกจริงๆนะ เฮียทีนี้ทำเป็นกลัวทุเรศ แบตมันก็ไม่เข้าอยู่นั่นแหละกูก็ระเบิดสายทิ้งให้หมดเลย ไอ้เฮียฟาลุกก็เบาซาร่าอยู่นั่นแหละมาแล้ว หรือของแม่มึงจะหมดก็หมดไปเลย แต่ต้องรีบซื้อปืนก๊อกสิบแปดก่อน สร้าง damage ให้ด็อกเตอร์เฮียอะไรเนี่ย เฮียทะลุ map ไม่อยากโกงนะครับก็เลยไม่อยากทะลุเท่าไหร่โอ้โหกูจะถึงแก่วินัยอยู่แล้วเพิ่งจะเริ่มเกมไอ้เฮีย วิ่งมาเหรอ โหวิ่งมาก็สวยสิ โหนั่นแหละเจ๋งมากเพื่อนเจ๋งมาก เห็นเฮียอะไรวิ่งไป กูว่าละ เฮียอะไรโอ้โหหัวแตกหัวโอ้โหอีหน้าหนังหี ทำเป็นยิงแม่นยำนักนะมึง เดี๋ยวตาหน้ากูเอาใหม่เฮียอีทุเรศ มัวแต่ต่อยมันอยู่นั่นแหละเสียเวลาเฮีย พูดเฮียปัญญาอ่อนวะ มายิงเลยนะอีเฮียนั่นที่ฆ่ากูแก้แค้นให้นั่นแหละ นี่เอาเยี่ยมไปเลย นั่นแหละยังไงเราก็ชนะถ้ามึงยิงแบบเนี้ย นะนะ พอกูชมมันก็จะตายหากันทุกคนเลย นี่มีการใช้บาเลียที่โกงกินประชาชน นี่ยิงเข้าไปก็ไม่โดนหรอก หมีตายนะครับยืนขึ้นเห็นไหม มันเหลี่ยมหีจะตาย ยิงเหี้ยเลยโอ้โห โอ้โหไม่มีความแม่นยำเลยสักนิด โอ้โหก้มเถอะ นั่งลงเถอะเดี๋ยวมึงก็ตายก่อน นั่งเถอะโดนหัวแล้วนะเม็ดหนึ่งเอาเอา เอาเอาเอาตาย ตายโอ้โห โอ้โห วิ่งแล้วเออนั่นแหละมันโง่เออนั่นแหละ เก่งมาก ทีนี้แหละกูจะเล่นอย่างเต็มที่มา เอาหมวกไปก่อน เราจะเล่นอย่างเต็มความสามารถไม่ตายอย่างโง่เง่าเต่าปัญญาอีกแล้ว เราจะดูเพื่อนเป็นหลักนะครับ เต้นเหี้ยเลยปัญญาอ่อนดูปืนที่มึงใช้ดิหาเรื่องแพ้ชัดๆ กลางบาเรียทำเหี้ยเลยมันใช้เป็นประโยชน์ไอสัตว์เนี่ยมากลางเล่น มาแล้ว ทำเป็นยิงไอ้เหี้ย อย่างกับมึงแม่น อย่าให้กูเป็นระเบิดนะ ตายควาย ระยะ มาละหนึ่งตัว กูไปไม่ได้ ไอ้หน้าไข่เอ้ย มันตายหรือยังวะ อืม แอสซิดก็ยังดีนะ เผื่อ ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรให้ประโยชน์ส่วนรวมเลย มา อีกคิว จะต้องเจอกูอย่าลาดดิ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ มัวแต่ยิงคนอื่นนะสนใจบ้าง ขอเก็บ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยครับบางทีผมก็เกมตึงนะครับเผลอเอามือไปปิดรูไมค์นะครับ ไม่งงใช่ไหม ซื้อมาให้หมด เอาระเบิดมาสักลูกกับไอวอลมาสักลูกหนึ่ง นี่แหละพร้อมรบ เราต้องเช็ดมือให้แห้งนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะแบบมันจะเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับน่ารำคาญมากนะครับ โหตรงนั้น กลางไอวอลเข้าเลย หาอะไรหาอะไร จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ โหลาดกูอีกแล้ว แม่มึงเป็นนักลาดยังไงเหี้ย ไม่ได้ฆ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งพัฒนาเร็วกว่ากูอีก โดนลาดทุกคิว มันจะเห็นนะเห็นแล้ว โอ้โหอะไรอะไร อะไร ทำเป็นเผยเหี้ยอ้าวลาดกูหมดทุกคนเลยทีเนี้ย ต้องเล่นสักสองตาซะแหละเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่รู้สึกมัน โอเคนะครับ เหมือนเกาะจะมีความเสียหายนิดหน่อยแล้วก็ต้องเติมใหม่นะครับ เอาเห็ดไปสักครึ่งกระป๋อง โอเคงานนี้แหละ เราจะเล่นเทคนิค ดูเพื่อน เวลาศัตรูไปทางไหนเราจะรู้นะครับเพราะว่าเพื่อนล้มตรงนั้นนะ อ่าแล้วเนี่ยมันมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะบั๊กเวลาเหงื่อเวลาเหงื่อขึ้นไปที่มือนะครับ มาแล้วอีเวนนรกอีสัตว์ ควายอีกตัว ลงไปทำไมมึงรู้ไหมนะมันมีสองตัวนะ เอาละ นี่แหละคือความปลอดภัย โอ้ ก็วิ่งเลยดีกว่า เพื่อนน่าจะโดน เพื่อนโดน เหี้ยอะไรอีกอะอ๋อ ข้างบน ตายไปซะ อ้าวไปไหนแล้วอีเวน มึงเป็นอะไรปืนเป็นอะไร โง่เว้ย แค่นี้ยังยิงไม่โดนเลยจะทำอะไรขึ้น ขนาดมันปั๊มยานั่งนิ่งแม่งยังยิงไม่โดน เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเรา ดูกูได้กี่คิว ยังไม่สะใจ เดี๋ยวเล่นต่ออีกตาหนึ่ง ตาหนึ่งก็ปาไปแปดนาทีเลยเหี้ย ถ้าคลิปยาวหน่อยก็ทนดูหน่อยนะครับ เชิญทำเหี้ยไอ้สัส มึงคิดว่ากูเล่นโหดนักหรือไงกูกระจอกงอกง่อย นานอีกแล้วกูเริ่มรำคาญแล้วนะ มันต้องมาเร็วๆ อ้าว อ้าว รำคาญแล้วนะเว้ย นานหาเหี้ยอะไรกูให้โอกาสมึงแค่สามครั้งไอ้สัตว์ แต่กูก็กระทืบให้ระเบิดเลย เก้านาทีเลยเหี้ย ผมไม่อยากให้คลิปยาวไงเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อมากเบื่อชิบหายเลย โอเคต้องเล่นแบบด็อกเตอร์สเตรนจ์เล่นแบบคล่องแคล่วว่องไวยิ่งกว่าสายฟ้าของอินโนสึเกะคารามาชิบะ ชีเนี่ย เลยเลย ไปกับเพื่อนโอ้เนี่ยนะบักอีกแล้วบัก ติดกับมือ ท่านผู้ชมบอกบักเฮียอะไรเหงื่อติดกับมือผมพูดพันกันนะครับ เหงื่อติดกับมือสับโหไม่มีความกลัวโอ้ยใครใครโอ้โหยิงจากช่องแคบมาลักกาขุมไหนวะ โหน่ะนะ ยิงยิงยิงซ้ำไอ้เหี้ยจะตายหายแล้วมาแถวนี้อีก น่าจะดาวแล้วโอ้โหไอสัตว์กูไม่ได้ฆ่าอีกแล้วนะ ลาดกูหมดทุกคิวเลยกูกำลังปั๊มยาอย่างเมามันอร่อยอร่อยอยู่เลย ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ใช่ดวงในการฆ่าของผมนะครับถ้าไม่มันก็ต้องขออภัยเลยนะครับ นี่ทำเป็นคล่องแคล่วว่องไวเหี้ยแต่มันก็ได้ตายหรอก นี่นี่ทำเป็นพร้อมทุกอย่างนี่ผิวมากไอสัตว์นิ้วนี่ไม่เหมือนกันหนวดปลาหมึก เอาเลย เอาละเราต้องสังเกตว่าเพื่อนไปทางไหนโอ้โห ไม่ต้องเห็นแล้วแหละกูเห็นแล้ว เตรียมตัว โอ้โหเหี้ยล้มโคตรไวไอสัตว์มีแต่คนแม่นๆแล้วดูกูอัดตัวทุกเม็ดนี่ ยิงเข้าไปเถอะเอาลาดกูหมดทุกคิวไอ้เหี้ย ตายไปซะมึงอะ ยิงมันเอาตั้งหาเหี้ยอะไรวะ ก็บุกเข้าไปเลย บุกเข้าไปแบบนี้มึงทำไม่เป็นหรือไงล่ะโอ้ มัวแต่ทำอะไรฮะ มันน่าเบื่อนะทำแบบนั้นอ่ะ บุกเข้าไปก็ไม่เป็น นี่แหละแล้วสเต็ป เนี่ย แล้วมึงก็สั่งเนี่ยยืนนิ่งๆก็ยิงให้มันขี้เบี้ยวไปเลย ทำอะไรทำอะไรยิงอะไรปัญญาอ่อนวะ กระจอกไอ้เหี้ย ปืนพกพ่อมาสู้กับคริสวิกเตอร์ ถ้าเราไม่อยากเสียเงินมากนะครับแล้วก็ต้องแค่เก็บศพนะครับ ปั๊มทุกอย่างเอาระเบิดมาลูกหนึ่งไอวอลมาอีกลูกก็ครบขันพอดีพร้อมรบ นี่ ทำเป็นคล่องแคล่วกูไม่เห็นคล่องแคล่วกูยังได้คิวเลย กูเป็นเหี้ยเลยกระตุกขาโคตรแม่มึงอะ โอ้โหเวลาวิ่งอีเหี้ยนี่ถือปืนวิ่ง กูก็ทำกันเนี่ยบางทีมันก็เคยตัว เหี้ยนั่นจะอ้อมแล้ว ไม่แต่สันดานและบาป โอ้โหแล้วก็ไม่มีคนระวังข้างหลังให้อีก อีสัตว์มันก็อยู่แต่ในบ้านเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก แต่อย่าเอาหัวไปให้มันแล้วกัน เดี๋ยวจะหลงกล ถ้าไม่ได้ยินผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมเผลอเอามือไปปิดไมค์ไว้นะครับ เกมมันตึงนะครับ เฮียไม่ไหวแล้ว มึงอ่ะโง่เอา ทำไมเว้ย ไอ้เฮียกูอุตส่าห์ปลอมตัวมาไอ้เฮีย แต่กูเลยไม่มีไอวอลต่อสู้เลย แล้วมันก็ไม่มีคนให้กูฆ่าไม้ นี่ความบาปของมึงอะไรอะไรอะไร ได้ดูอะไรเลยยิงอยู่นั่นน่ะ เอ้าหยิบมาทำเหี้ยอะไรปืนพก พวกมึงเนี่ย เอาไปสองทางเลยแล้วก็เห็น นวลมาก เหี้ยอะไรปืนพก กูก็ได้ลาพวกมึง แต่ตานี้ก็จะขอบอกลาแล้วนะครับ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าไม่มันก็ต้องขออภัยนะครับ ผมเป็นมือใหม่หัดแคสเกมนะครับ ถ้าใครมีโปรแกรมอัดนรกดีๆหรืออัดคลิปนะครับ ก็แนะนำด้วยนะครับภาพมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้ผมใช้โอ้โห อะไรโอ้โหอีเหี้ยนี่คล่องแคล่วเหรอ ไม่ ไม่คล่องแคล่วเหรอ ว่าจะมีคนบุก ไหน โจมป่า เหี้ยมันไปไหนแล้วอืม อืม ไอ้เหี้ยโอ้ เพื่อนเพื่อน ไม่โดนขนาดอัดเข้าหน้าต่าง คนหนึ่งแล้วสินะ ตามตามทำไม ไม้ออกมา ฮะ นี่ล่ะ อย่าคิดว่ากูชุบเพื่อนแล้วจุกูจะไม่พร้อมไอ้เหี้ย ก็ขอบอกลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าไม่มันขออภัยนะครับ เอาละก็ถึงเวลาแล้ว สวัสดีครับนี่ขึ้นแรงแล้วนี้เป็นยังไงล่ะนี่ผมใช้โปรแกรมในโทรศัพท์อ่ะมันหน้ามันก็จะไม่ค่อยชัด